สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford ออโตแกลเลอรี่ นะครับวันนี้ผมมีกระบะ Ranger เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับตัวนี้จะเป็นแคปยกสูงตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันนะครับรุ่นนี้จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้มีสีสีให้เลือกจะมีสีขาวสีดำสีแดงสีบรอนซ์เงินนะครับสีสีเลือกได้นะครับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามีเจ้าของแล้วเจ้าของก็คือน้องเค้กนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับผมแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าครับคันนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับเป็นแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ กระจังหน้าเนี่ยแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบ Raptor นะครับก็คือทรงเดียวกันนะครับ ตัว เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับจะเป็นสีดำแต่ขอบสีแดงพร้อมไฟสิวสามดวงเป็นสีส้ม ไฟสิวมีสองสีให้เลือกนะครับมีสีขาวกับสีส้มตัวหนังสือลูกค้าก็เลือกทำสีได้เช่นกันนะครับ แล้วก็รุ่น เอ็กซ์ แอล Passport รุ่นนี้นะครับไม่มีไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับคันนี้ผมแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ อันนี้ผมแต่งเพิ่มเติมนะก็คือเบ้าเนี่ยเบ้าสีดำเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับเราเสริมแค่ไฟตัดหมอกเข้าไปนะครับ ส่วนโคมไฟหน้านะครับด้านบนเป็นโคมไฟหน้าเดิมนะครับของรุ่น เอ็กซ์ แอล Passport นะครับปกติลูกค้าจะเห็นผมแต่งแบบมัดแตงนะครับอันนี้เป็นโคมเดิมเสริมหล่อแค่คิ้ว นี่ บางคนก็เรียกคิ้วนะครับบางคนก็เรียกครอบไฟนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ นี่สวยเลยครับ แล้วก็ถัดมาที่ด้านบนนะครับสกู๊ปที่เลือกใช้นะครับตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงสูงนะครับเป็นสีขาวตัวรถตัดดำด้านนะครับ เป็น two-tone นะครับด้านข้างก็จะยิงแนวซิลิโคนนะครับสีดำๆแบบนี้ อันนี้คือซิลิโคนนะครับกันน้ำเข้า แข็งแรงทนทานนะครับอันนี้ ถัดมาที่ด้านข้างนะครับตัวซุ้มล้อตัวซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วมีหมุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อหกนิ้วมีหมุดนะครับหมุดเนี่ยมันจะเจาะตรงที่ตรง อ่าตรงซุ้มล้อนะครับไม่ได้เจาะเข้าแก้มนะครับเป็นหมุดหลอก ล้อแม็กนะครับของเดิมเป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับ เอ็กซ์ แอล Passport กับ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยล้อแม็กเดิมๆนะครับโรงงานเนี่ยเป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นลายหยดน้ำนะครับ สีดำด้านนะครับรัดด้วยยาง Monster เอ ที สาม นะครับขนาดยางอยู่ที่สองหกห้านะครับเจ็ดสิบขอบสิบหก ตัวนี้เป็น Monster นะสองหกห้า เจ็ดสิบขอบสิบหกนะครับตัว Monster จะมี เอ ที หนึ่ง สอง สาม นะครับเป็นยาง all terrain เหมือนกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ดอกยางนะครับตัว Monster สามเนี่ยจะสวยนะครับดอกยางจะลงแก้มนะครับ เนี่ยครับ จะลงแก้มแบบนี้นะครับยางจะดูกลมขึ้นนะครับ สวยดอกยางออฟโรดนะครับ ถัดมานะครับที่โลโก้แก้มนะครับรุ่นนี้นะครับมีไฟเลี้ยวมาจากโรงงานแล้วนะครับเป็นไฟเลี้ยวมุมอับนะครับแล้วก็จะมีตัว สองจุดสอง ก็คือเครื่องยนต์นะครับหก speed คือเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้จะบอกขนาดเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ กระจกมองข้างรุ่นนี้นะครับปรับไฟฟ้านะครับแต่ยังไม่ได้พับกระจกไฟฟ้านะอันนี้พับมือนะครับ ราวหลังคาด้านบนนะครับที่เลือกใช้เป็นราวหลังคาสีดำด้านนะครับราวหลังคามีสีดำด้านและบอลเงินนะครับลูกค้าเลือกได้ อ่า มือเปิดประตูนะครับ รุ่นนี้เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ เราเสริมแค่ตัวเบ้ากันรอย บันไดข้างสำหรับรถยนต์ฟอร์ดตัวสูงมีบันไดข้างแบบนี้มาแล้วนะครับ ทุกรุ่นนะครับนี่ บันไดข้างแบบนี้นะครับ มีมาแล้วทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ ที่ไม่มีมานะครับ สติกเกอร์ด้านข้างนะครับ เป็นลายโคลนสาดนะครับ พร้อมฟอนต์ Ranger เป็นสีดำนะครับ ข้อฝาถังน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันนะครับ รถยนต์ฟอร์ดนะครับ ทุกรุ่นนะครับ เติม บี ยี่สิบ ได้แล้วนะครับ รองรับ บี ยี่สิบ เติมได้แล้วนะครับ โรบาร์ที่เลือกใช้นะครับ คันนี้เป็นโรบาร์ Outlander รุ่นงานทั่วไปนะครับ รุ่นนี้ไม่มีไฟเบรกนะครับ มีหูผูกสัมภาระแบบนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับสองข้างนะครับสำหรับใช้งานจริงนะครับ ซุ้มล้อด้านท้ายด้านหน้าเท่ากันนะครับ ขนาด หก นิ้ว ถัดมานะครับ ข้อไฟท้ายนะครับ เป็นสีดำด้านแบ่งช่องไฟชัดเจนนะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับ แบ่งแบ่งช่องไฟชัดเจนนะครับ สติกเกอร์ด้านท้ายนะครับ เป็นลายเหยียบโคลนแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นของแต่งเพิ่มเติมนะครับ สติกเกอร์ พร้อมเบ้ากันรอยนะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ กันชนท้ายนะครับของเดิมนะครับ ถอดออกนะครับ อันนี้ใช้กันชนท้ายเป็นของ Outlander รุ่นงานทั่วไปนะครับ รุ่นนี้ก็มีหูลากนะครับ เป็นสีแดงแบบนี้เลย แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ รุ่นนี้ขนาดจะค่อนข้างเล็กกว่าตัวที่มีไฟนะครับ แต่ว่ามีแขนโอบเหมือนกันนะครับ กันรอยด้านข้าง ด้านท้ายนะครับ มีกระบะ liner นะครับ เป็นของแบรนด์ฟอร์ดนะครับ หูผูกสัมภาระเป็นพลาสติกนะครับ ป้องกันการเป็นสนิมอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในรถนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ด้วยโปรโมชั่นนะครับ ที่เราให้ลูกค้านะครับ ก็คือภายในเราไม่ได้อัปเกรด เบาะจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ นี่ เป็นเบาะผ้าทั้งคู่หน้านะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีตัวเบาะแคปที่เราแถมให้ลูกค้านะครับ แบบนี้เลย เบาะแคปก็เป็นเป็นหนังนะครับ ถัดมาที่หน้าจอนะครับ หน้าจอรุ่นนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับ เอ็กซ์ แอล ที เป็นหน้าจอ แปด นิ้วโรงงานนะครับ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับ แล้วก็เล่น Apple CarPlay ได้นะครับ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ มีรับบลูทูธด้วยนะครับ ที่พวงมาลัย แล้วก็ตัวนี้ สวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับนี่ อันนี้เราติดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ กระจกตัวนี้ปรับไฟฟ้านะครับสำหรับกระจกมองข้างนะ ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระจกฝั่งคนขับตัวนี้ขึ้นลงเป็นออโต้นะครับ แล้วก็ระบบ central lock มีมาแล้วนะครับสำหรับรุ่น XL Plus Sport นะครับ เป็นแคปยกสูงนะครับ ที่ขายดีนะครับ ก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับ ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการนะครับ ผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับ เพียงลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลูกค้า ที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ที่พื้นที่ผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้นะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมมีไฟแนนซ์พื้นที่นะครับของจังหวัดนั้นวิ่งเซ็นให้ไฟแนนซ์ผ่านผมแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วยนะครับทุกอย่างผมจัดการให้หมดเลยนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมฉีดวัคซีน ครบแล้วสองเข็มนะครับแล้วก็ผู้ติดตามฉีด แล้วก็ผู้ติดตามนะครับฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube นะครับปอนฟอร์ดปทุมนะครับในนั้นมีคลิปเยอะชอบคลิปไหนเอาคลิปนั้นมาคุยกันเป็นกับผมนะครับผมเป็นเซลล์ขายรถยนต์นะครับเป็นเซลล์ขายรถฟอร์ดรถป้ายแดงนะครับแล้วก็แต่งรถให้ลูกค้าด้วยนะครับ ยังไงสนใจโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับสวัสดีครับ